คุกกี้เพิ่นสิมากินปลานาเพิ่น <laughs> น้ำเหลือน้อยๆ หนึ่ง
โอ้ แมงซ้อน
ปลาก็บ่เป็นตามี เพิ่นเห็นแมงซ้อน โอ้ย <laughs> เอาแมงซ้อนก็เอาพอได้คั่ว มันได้โดนส่ำใด
ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิเปลี่ยนเอง
บ่ เอาดาแหคักๆ เอา ตุ่มเอา เอา คือเอาไปสูงแท้บาด <laughs> มันมีแต่หญ้า โอ้ มีสองด่าง โอ้ บ่อนอยู่แต่ละปลาซิว ยุบยิบยุบยิบอยู่ <laughs> อ้าว หนึ่ง สอง สาม บ่กวมกันปานใด คือบ่ใส่หมวกแน่ล่ะลูก มันหยังนั่น ไผ่นั่น อยู่แหตัวนี้ไผ่ เป็นไผ่ แม่นปลาค่อใหญ่ล่ะบ่ นั่นละ อยู่ต่อหน้ากี้ ซ้ายมือนิดนึง โอ้ เหยียบไม้ <laughs> ว่าเป็นไผ่ ไผ่ ไผ่ไหม้ เออ เออ โอ้ <laughs> เอาให้อยู่เด้อ โอ้ <laughs> ได้ปลาตัวหนึ่งเบิด <laughs> เบิดหนองสิมีแต่เท่านี้ก็บ่จัก เอา ป่นบูดตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
<laughs> เป็นตาคืออีกอยู่อะ <laughs> เสียไปขายไสล่ะ <laughs> ปลานาคุกี้เสียไปขายไส หว่านอีกอยู่บ่ ฮะ
เบิ่งก่อน
<laughs> กดปิดบ่ <laughs> จักหัว เอา มันคือบ่ปิด ฮะ กดตัวใด ตัวแดง
ตัวแดง
แน่
เวลาก็หยุด แต่ว่ากดใหม่มันก็สิเริ่มนับหนึ่งใหม่
โอ้ แม่กดบักหลายเทื่อหนึ่ง โอ้ ตะลีโตน ปลาเบิดหนอง มีปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง แม่
สิซ่อนแมงตับเต่า
<laughs> ฮะ เออ เหยียบแมงซ้อนไปอันนี้ติล่ะ เหยียบแมงซ้อนไปขั่ว บ่ปิด เอา แม่คืองึดแต่บาด ไม่ยอมปิด นั่นมันบ่ยอมปิดเด้กี้
ค้าง
นั่นมันแดงแผ่แว่อยู่คือเก่า